เออเขาเจ้าตั้งประเทศเป็นเฉพาะ
ตอนนี้บรรยากาศอยู่ลุ่มพี่น้อง เฮ็ด
ครัวเป็นห้านอาหารแคมของ
รีสอร์ทเป็นอะไรอยู่พุ่น เย็นสบายนั่งสบายเลย
อ่าคักอีหลีพี่น้อง
ดาวพาสุก ไปดาวพาสุก สิพาไป
เห็นแต่เพิ่นโปรโมททางเฟซ
อืม
บ่ได้แท้เฮาก็สิได้มากินมาย่าง
พุ่น โอ้ที่สี่บ่
โอ
แม่น
้
ตัวจริงยังอยู่กรุงเทพอยู่ตอนนี้
อ๋อ เพิ่นไปทัวร์กรุงเทพเนาะ
แม่นวันที่สี่ผมเพิ่นสิได้กลับมา
นี่ ใช้ห่านเพิ่นอันนี้บ่
ฮะ
ใช้ห่านเพิ่น
นี่แล้ว
ตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ก็แม่นเนาะ
เอม
แม่นอิ่มเอม
เป็นล็อกเป็นล็อกของไผของมันเนาะ
สาวแอม
แม่นของไผของมันนี่คือ
อ๋อ
ของแอม
มันมีมันมีจักเจ้าแม่อยู่จัง
สิบเจ้า
ที่เจ้าเนาะ
แม่น เจ้า
อันอันนี้ดอนดอนเทียนบ่
ดอนชะโนด
ดอนสโนดเอ้า
อ๋อ
บ่นั่นบ่
พุ่นดอนเทียนพูนพูนพูนหาง
ว่าอะไร โอ
อ๋อ
หางดอนชะโนด้พูนดอน
ไปแล้วว่าดอนเทียน
บ่
โอ้ลงสนเด้อ ก็แนะนำเนาะ
อยู่ อยู่รูปนี้มันโตเป็นอย่างหลายเนาะหลายสุดเนาะ
แม่น
เลือกนั่งเลยเลยเนาะ
เลือกนั่งเลยค่ะ
เอาสุดเพิ่นก็ได้เนาะเย็นดีเนาะ
ตอนนี้ถ้าเจ้าลงไปคือเจ้าได้นั่งสุดเพราะว่าเขาเจ้ายืนสลออยู่นี่
อ๋อ โอ้เขาเจ้าจากลงนะ
แม่นถ้าไปนั่งที่หลังก็คือ
เป็นฮะ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนี่ชุด
ชื่อห้านหยังก็
ครัวอิ่มเอม
ครัวอิ่มเอมเด้
เป็นนักร้องเนาะ
แม่น
นักร้อง ให้เจ้าแนะนำเนี่ย เถื่อมีคนยังมาให้เจ้าแนะนำเนี่ยว่า
พูดคุณแนะนำเจ้านั่นน่ะนี่ยืนอยู่นี่
นี่บ่
แม่น
สบายดีสบายดีกันอยากให้แนะนำห้านเนี่ยเนาะอยากให้แนะนำห้านเนี่ย
สวัสดีค่ะ อ๋อแนะนำค่ะ
คือว่าแขกเฮาทั้งคุณมา
อันนี้ อ๋อ ทางพู้นบ่คะสวัสดีค่ะ
แม่น
สวัสดีค่ะ นี่คือครัวอิ่มเอมนะคะนี่
ครัวอิ่มเอม
โดยโดย
ก็ครัวอิ่มเอม ก็ร้านของ อั่น น้องแอมนั่นล่ะค่ะ
แม่นหมดเนาะของคุณเนาะ
แม่นค่ะ จะเป็นหน้าฉากไผหน้าฉากมันเนาะค่ะเนาะ
เป็นล็อก อ๋อ
จะตามสี อันนี้ก็สีเหลืองตามสีนะคะ
แต่ แต่ละมื้อคนแขกหลายบ่
แต่ละมื้อบ่คะ
แม่น
ก็วันธรรมดานี่ก็มีอยู่แต่ว่าวัน
มีอยู่เนาะเขา
วันหยุดนี่จะหลายค่ะวันหยุด
จะเป็นเสาร์อาทิตย์
ได้ยินแต่ชื่อ
แม่นจ้ะ แล้วก็ จะเป็นช่วงคือถ้าเป็นยามร้อนเนาะ
อ่า
ยามร้อนน้ำก็สิลงแหน่จั่งซี้นะค่ะ
อาหารอาหารเป็นจำพวก อาหาร
อาหารตามสั่งค่ะก็เป็นต้มค่ะอะ
ตามสั่งเนาะของบ้านของบ้านเฮาเนาะ
แม่นค่ะ จะเป็นอาหาร อั่น คือ อาหารขึ้นชื่อของแก่งคอนสูงก็คือต้มยำปลาคัง ลาบปลาคัง ลวกจิ้มปลาคัง ผัดฉ่าปลาคังค่ะ เป็นอาหารขึ้นชื่อเนาะ อั่นของแก่งนะคะ
เลยเลย
เป็นต้มปลาคังค่ะ
เลือกนั่งเลยเนาะขอตัวก็เด้อพี่
อ้าวขอบใจ
ค่ะขอบคุณ
ขอบใจขอบใจ
หลายๆเด้อเด้อเด้อ
หลายๆค่ะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ลงเลยค่ะ ลงแพเลยค่ะ
ไปลงลงไปนุ่ม
เด้อพี่
ไปเบิ่ง
ถามนะคะช่องไหนเนาะ
น้องเด้อ
เริ่มถามช่องไหนเนาะค่ะ
อ๋อ ช่องซุปเปอร์นี่ Official
บ่าวเตี้ยบ้านนา
อะไรเนาะค่ะ
บ่าวเตี้ยบ้านนา
อ๋อค่ะ
เออครับฝากติดตามหน่อยเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ ติดตามแม่ฝ่ายน้ำเด้อค่ะแม่ฝ่ายครัวอิ่มเอม
เดี๋ยว นี่ฮ้านเพิ่นพี่น้องแม่ ครัวอิ่มเอมยินดีต้อนรับ นี่ฮ้าน
โอ้ผู้เจ้าเรามายืนต้อนรับนี่เนี่ย
เพิ่นสิมาเรื่อย นี่พระเจ้าเพิ่น
น้องแอ้มชลธิชา
อ๋อ
ครัวอิ่มเอม
แต่ละเสาร์แต่ละโดนๆเพิ่นสิมาโชว์ตัวอยู่นี้ แม่นบ่
แม่นแล้วเจ้า
มื้อใดเพิ่นสิมาอีกคือว่า
เจ้าเพิ่นอยู่กรุงเทพ วันที่สี่บ่เราเว้านะ
อ๋อนี่เนาะบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศอยู่ลุ่ม เนี่ยมันสิเป็นแนวนี้
เออแก่งบ้านเฮาคือบ่เป็นแนวนี้หวะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ดอนสโนดเนาะนึกว่าแม่นดอนเทียน
เป็นล็อกไผล็อกของล็อกของไผของมันนะพี่น้อง
โอ้แสดงว่าดอนสโนดมาเที่ยวง่ายแล้วใกล้ๆนี่ย่างมากก็ได้
แถวนี้สิบ่มีถุงยางเลยสังเกตพี่น้อง
โอ้บรรยากาศหน้าสาแพพี่น้อง
สังเกตสิบ่มีถุงยางก็เจ้าบ่ถิ่มถุงยางไว้
ได้เข้าอยู่พี่น้อง
สะอาดสะอ้านดีพี่น้อง เดี๋ยวๆบรรยากาศทางลุ่มเด้
เออ โอ้มีปลา ปลาเตี้ย ปลาก็มี
อ๋อครับ
อืม
มาตรฐานดีนี่เหล็ก เนาะ
โอ้ครับ
นั่งส้มป่าได้เลย
ลายผักลาย
นี่เห็นเห็นฮอดตัวป่า
โอ้แม่นแต่ไปวังเวียงพุ่นเด้นี่
แม่น อากาศสิเย็นดีพี่น้องเอ้ยอยู่นี่นั่งเบิดมื้อก็ได้ พอแต่สั่งอาหารเบิดมื้อ <laughs> นี่นี่พี่น้อง คัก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 หลาย
เอ่อ
นี่นี่นี่ อยากลงเล่นน้ำก็ได้ในสงกรานต์นี่ลงก็ได้ลงนั่งอันนี้คือเขาเจ้า
โอ้สงกรานต์คนได้สิหลาย
คือเขาเจ้าลงอะไรนี่ลงแบบนั้นแหละ
โอ้มาเถอะนาละซื้อสูตรว่ายน้ำมานำ
นี่นี่ คือเขาเจ้าลงนั่น
คักดีพี่น้อง
อากาศยามสงกรานต์เนี่ย
โอ้เขาก็ต้องหมดเนาะไปบางเพียงนี่ยังใช่กันแบบนี้
กินยัง
อยากไปกัน อ๋อแต่คอยอยู่พุ่นก็ยังบ่ได้ไปจักเทื่อ
เมื่อกี้มันสิบ่มาเลย
เห็นแต่เพิ่นลงไปเบิ่งว่า
บรรยากาศ
ตาม ยูทูบ
อากาศดีดี
โอ้ยอยู่ใกล้ๆนะครับยังได้มาแกงกันสูงกันบ่ได้ไกล
อันนั้นมันจะเป็นดอนสะโนดพี่น้อง ดอนสะโนดนี่ก็เป็นบ้านเฮือนหิน เฮือนหินคนละมาน
เปิดฮอนให้หนูแน่ที่หลังจ้าพี่เอาขีบลงก่อนจ้า
โอ้เขาแม่นอยู่บนดอนสนดนกจะมาเรื่อยแล้วมาใส่มอง
เพราะว่าทางนี้มันน้ำบ่แห้งเลยพี่น้อง คนสิลงเล่นได้สบาย
นี่ได้เห็นรอยอยู่แถว
บรรยากาศคักอะไร
เห็นแต่ในเพจ ตามเรื่องเขาอยากยังก็ดี อ่า มาสั่งลาบของลาบ
หากระวังแต่เด็กน้อยเลยพี่น้องคันเด็กน้อยมานำยันลักลอยลงในน้ำ เจ้าก็บ่เลิกปานใด โอ้กลางคืนนี่ป่าเข้ามาได้แถวนี้ตึกแหได้สบาย เหมาะสงกรานต์นี่เหมาะขนาดมานี่ อ๋อเป็นล็อกของใครของมัน ผู้ใดนั่นเนี่ยก็ต่อออกไปอีก ต่อออกไปอีกก็ได้ เอาออกไปฮอดพุ่นนี่ก็ได้พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง
อาหารมาเลยพี่น้องยั่วยั่ว
มีกุ้ง มี
ลาบ
ลาบปลา
ตำทะเล
ตำทะเล ตำทะเล
มาได้ไหมบาเตียบานนี่เจ้าเคี้ยวนะแม่เจ้าอยู่ใกล้อาหาร
เนี่ย
อ่า จัดเข้าไป
อ่า
ของใครเนี่ยของหนู
อ่านี่เอ
เห็นไหม
อ
เอาไว้วางนี่จาน สั่งน่ะ มันมันแดงจึงคือ
หนูพุก หนูพุกใหญ่
อุ้ยกุ้งสดอยู่ไหน
อ๋อ
ยายไป
ตาปะคัง
ไอ้บางเอามาพี่จานหนึ่ง อ่า
เอาแบบใดเอาแบบใด
กินข้าวอิ่มนะพี่น้องมาเบิ่งยักษ์บ้านนี่
ตีแล้วนักรับ
นี่ยักษ์โอ้
จะใส่ต้นละมา
ขบวนยักษ์
บ้านเราเชื่อสู่ดงดังบึ้มผู้ตั้งบันไดของลำลำแสงแก่นังเราเป็นแสงของแสงของเราเป็นกีตาร์สุดทางหน้าบัดเดือมันยาวเอายาวยาว
โอ้โห มีแต่ยักษ์ โอ้ยักษ์ยักษ์ยักษ์
ยาวยาวเตื้อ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 
ตัวใหญ่
ของแท้ของพี่เรื่องดึงครับ เดี๋ยวเสื้อสาวสวยอ้าวเตื้อนักดึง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 เอาผู้เดียวได้ดิ
งานแห่ยักษ์
แมงกะพรุนตากแดดนะ
สนุมานพี่น้อง
หาเดือนเด้อเป็นกันเจ้า เสือก่อนเด้อเป็นกันเจ้า
มีคนหมอลำซิ่งเลยพี่น้อง
ข้าจะใส่ข้างสอดพวกแฟนใจทั้งรอตัวเรื่องมัน
โอ้ย หมอลำซิ่งก็มี
สตรีต้องส่งเอาไว้สาวเรื่องเสามา มารวมยาวเรื่องขอจะชวนลุกขึ้นก่อนตอนนี้สี่สอง
โอ้แดดบ่มีประโยชน์
ฟังสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอยยกสอยสอยพี่น้องฟังสอยสาวสน้อยก็หูจักลำสิงสาวสน้อยก็หูจักลำสิงมันสนีสนิทมาลำสิงมวนมา
กลางเว้นบ่อยากวันไหนพี่น้องฮ้อนหลาย บ่มีผู้เต้นอาหารครับ
เอามาแล้วมัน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 สุสานกันให้เตียงร่องสองกับร่องมาแล้วสิ่งพังหาพวกผู้สาวผู้บ้านบ้านนี่มาผีแม่บนบ้านสูงสลามวนบ้านดีสุดสลามวนกันดีอีสานดีหมอลำสิง ดำรงไว้ ลำสิงสนิทอีสานครับอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอีสานไปครับพี่น้องกับลำสิงลำยาวไปในวัฒนธรรมสู่พี่สู่น้องฟัง บัดมีการมีงานเกินใส่ลูกหลานครับ
แบตสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ศูนย์หกสองสี่สองห้า
เบาเตี้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามเบาเตี้ยบ้านนาเนี่ย
นะฮะเดี๋ยว
สบายดี
เดี๋ยว